หน้าค่าตากันเนาะแล้วก็ ผมอยากจะให้พวกเราได้ฝึกพูดด้วยก็เลยอยากจะทำกิจกรรมแบบนี้ก็คุยกับเขาว่าอยากจะพวกเราได้พูดใหม่ด้วย แต่ผมเห็นอยู่อย่างนะหนึ่งความหลากหลายของสมาชิกนะ สมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ว่าตลอดชีพ ไม่ว่ารายปีนะครับมีความหลากหลายนะครับบางคนเป็นนักธุรกิจบางคนเป็นหมอบางคนเป็นอาจารย์บางคนเป็นคนขับรถ10 ล้อ บางคนเป็น พ่อค้าขายเนี่ยทุกอาชีพนะครับ สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกล ค่าสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลพวกเราก็รู้นะก็คือ100 บาทจะไม่มีบัตรนะครับถ้า200 บาทจะได้บัตรสมาชิกด้วย ถ้าตลอดชีพก็ 2,000 บาทนะครับ แต่ถามว่าเงินจำนวนนี้พรรคได้แล้วพรรคเอาไปทำอะไรนะพวกเราก็คงทราบนะกิจกรรมพรรคก้าวไกลเนี่ย เป็นพรรคที่ไม่มีนายทุนจริงๆนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เคยมีนายทุนนะ นายทุนที่อยากเป็นสสต่างๆมาขอสมัครปาร์ตี้ลิสต์ในนามปาร์ตี้ลิสต์แต่ถ้าเป็นการเมืองเก่าคุณก็รู้นะใครสมัครปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าอยู่อันดับไหนต้องอยู่ที่เงินที่จะมาบริจาคให้10 ล้าน20 ล้าน อยู่อันดับ5 50 ล้านอยู่อันดับ3อะไรต่างๆแต่พรรคก้าวไกลเราปฏิเสธไปตลอดเลยไม่เคยเลยถ้ามาแบบนี้เราไม่เอาเรากลัวว่า เขาเอาเงินมาให้แล้วแล้วเราให้ตำแหน่งเขาแล้วเนี่ย แล้วเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยเขาจะเอาตำแหน่งเนี่ย ก็ต้องไปหาผลประโยชน์ต้องไปถอนทุนคืนถูกไหมมันไม่มีใครที่เอาเงินสดๆในกระเป๋าแล้วที่คุณอุตส่าห์ทำธุรกิจมาแล้วมาให้พรรค10 ล้านถูกไหมครับ20 ล้านอันนี้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนอกจากตำแหน่งแล้วก็คือผลประโยชน์ที่เขาจะเข้าไปหาโดยอาศัยพรรคเป็นเครื่องมือหนึ่ง เพราะนั้นพรรคจะไม่เอาพรรคพูดเสมอเลยเป็นคำพูดหนึ่งที่ผมจำแม่นก็คือพรรคบอกว่า พรรคต้องการเงิน100 ล้านจากคน100 คน แต่ไม่ต้องการเงิน100 ล้านจากคน10 คน ความหมายก็คือว่า เราต้องการเงิน100 ล้านแต่เราต้องการจากคน ล้านคน แต่ไม่ใช่10 ล้านล้านคน ก็คือสมัครสมาชิกแค่คนละ100 บาท เราต้องการเงิน100 ล้านจากคนล้านคน แต่เราไม่ต้องการเงิน100 ล้านจากคน10 คน คือเอา10 คนเนี่ยมาให้คนละ10 ล้าน เราไม่ต้องการอย่างนั้น นั่นเกิดเป็นที่มาที่ไป เป็นสมาชิกพรรคสมาชิกพรรคที่ผมบอกก็คือว่า1เป็นสมาชิกพรรครายปี100 บาทนะครับไม่ได้บัตร ถ้า บัตรก็เพิ่มอีก100ก็คือ200 บาท ถ้าเป็นตลอดชีพก็ 2,000 บาทแต่สำหรับผมเป็นสสเนี่ยผมเป็นสมาชิกพรรคแบบตลอดชีวิต ตลอดชีวิตก็คือตายผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่สังเกตได้เลยผมให้ดูผมไม่เคยเปิดให้ใครดู นี่ครับสมาชิก อันนี้คือพรรคอนาคตใหม่ ตอนได้เป็นสสวันแรกก็สักเลย ตอนยุบพรรคมาเป็นก้าวไกลก็สักเลย คือเป็นตลอดชีวิตมันติดตัวไปแล้วครับจนตายนะครับ นี่คือความสุขอย่างหนึ่งที่ผมเข้ามาทำงานในพรรคก้าวไกลครับ และโดยเฉพาะพรรคอนาคตใหม่คือ เรื่องชนชั้นไม่มีครับ เจอกันเรียกคุยเรียกพี่ ผมนี่เรียกผมเรียกพี่วุฒิได้ตลอดเลย ไม่ต้องเรียกท่านได้นะและในพรรคเราก็ไม่มีนะครับ เราทำแบบนี้ตลอดนะครับ ไม่เคยเรียกท่านนะครับ ถ้าสสที่มีอายุมากกว่าก็ คนที่อายุน้อยกว่าก็เรียกเราพี่ ส่วนมากผมก็ได้รับเรียกว่าพี่ตลอดนะเพราะผมอายุมาก ผมอายุปีนี้ผม66แล้วนะ66 01ครับ มีราคาปีจอ ผมก็จะเขาก็จะเรียกพี่พี่พี่วุฒิพี่วุฒิกัน แล้วสสเหมือนกันก็เรียกผมก็เรียกพี่วุฒิพี่วุฒินะครับไม่ต้องเรียกท่านนะครับ เพราะว่า ชนชั้นเนี่ยครับมันสร้างความห่าง ชนชั้นเนี่ยมันจะทำให้ความห่างความใกล้ชิดมันไม่เกิดครับ แล้วมันนำไปสู่หลาย ๆ อย่างครับ มันจะห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่ที่ทำและยืนดำรงหลักตลอดก็คือ พรรคเราไม่มีเรื่องชนชั้น แล้วก็เราทำให้เห็นในพรรคจริง ๆ แล้วพรรคเราก็ไม่มีนายทุน คุณธนาธรนี่ไม่ใช่นายทุนนะครับ ตอนสมัยแรกจำได้ไหมเงินนี่แกให้กู้นะ แล้วเราก็ไปตกม้าตายเรื่องเงินกู้นี่แหละจำได้ไหมที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ ก็ให้กู้จริงๆนะแกบอกต้องให้กู้นะแกไม่เป็นนายทุนพรรคแกไม่เอาพรรคนี้แกอยากให้เป็นของมวลชนจริงๆแกให้กู้แล้วต้องคืนแต่เราก็คืนไปบางส่วนแล้วตอนนั้นแต่มันยังไม่หมด ก็เลยโดนคดียุบพรรคครับ อันนี้คือความสำคัญของสมาชิกพรรคแล้ววันนี้เป็นวันหนึ่งที่ผมมีความภูมิใจมากก็คือว่าผมอยากจะตอบแทนสมาชิกพรรคหลายๆส่วนนะครับแต่ไม่ได้มีโอกาส voter ก็ส่วนหนึ่งนะ voter ที่เลือกเราไปครั้งที่แล้วนะผมได้ 49,632 คะแนนนะครับก็ผมก็พยายามขอบคุณตลอด แต่สมาชิกพรรคเนี่ยมันเป็นคนในครอบครัวมันมีความสำคัญมีความผูกพันมากกว่า voter ด้วยซ้ำไปนะครับแต่วันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้ตอบแทนได้พูดคุยได้รู้จักกันมากขึ้นก็ขอให้ งานวันนี้ประสบความสำเร็จตามที่ผมตั้งใจครับขอดำเนินการต่อนะครับ ที่ให้พวกท่านดูก็คือว่า พวกท่านอาจจะสงสัยว่าเลือกสสไปแล้วแล้วสสไปทำอะไร เพราะว่าตอนเลือกก็มาหาเสียงมาช่วยเลือกผมหน่อยนะ แล้วสสไปทำอะไรนะตอนนี้ผมก็จะสรุปให้ฟังสั้นๆสัก2 นาทีนะครับ ก็คือสสมีหน้าที่อยู่ สสมีหน้าที่อยู่ 3-4 ประเด็นเท่านั้นเองครับหนึ่ง จริงๆเลยนะหน้าที่ของสสคือในการออกกฎหมายคือนิติบัญญัตินั่นคือหน้าที่หลักเลยในสภาออกกฎหมาย ครับฝ่ายนิติบัญญัติ 2ก็คือพิจารณาอนุมัติงบประมาณประจำปีแต่ละปีแต่ละปีสสต้องยกมือนะครับก็คือพิจารณา ส่วนกระบวนการเราไม่ต้องผมไม่ต้องลงรายละเอียดเนาะแต่หน้าที่ที่2ก็คือในการพิจารณาอนุมัติงบประมาณ กับหน้าที่ที่3ก็คือหน้าที่ที่ตรวจสอบควบคุมการทำงานของรัฐบาลให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้แถลงไว้กับสภา นั่นคือหน้าที่หลักๆของสสเลยครับ แต่อีกหน้าที่หนึ่งที่สสทิ้งไม่ได้ก็คือหน้าที่ในการดูแลทุกสุขหรือปัญหาของประชาชนในพื้นที่แต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะปัญหาผมขอแยกเป็น2ระดับเป็น2เลเวล ปัญหาแรกก็คือปัญหา น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางเดินเท้าไม่สะดวกหมาจรจัดแมวจรจัดอะไรพวกนี้เป็นปัญหาระดับท้องถิ่น เป็นปัญหาของท้องถิ่น ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือ หน่วยงานท้องถิ่นก็คือถ้าอยู่ในเขตเทศบาลก็เช่นเทศบาลบางแก้วอยู่ในเขตอบตก็อบตบางพลีใหญ่อบตบางฉลงอบตบางปลา นั่นคือ เขาต้องมาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราเพราะพวกเราเลือกเขาไปแล้วเป็นผู้บริหารระดับท้องถิ่นเป็นสมาชิกเช่นสทหรือสอบต นะครับนั่นปัญหาระดับท้องถิ่น มีปัญหาอีกเลเวลหนึ่งปัญหาระดับชาติหรือปัญหาที่มีผลกระทบกับคนหมู่มาก นั่นแหละสสต้องเข้าไปเริ่มแล้วส่วนปัญหาของท้องถิ่นถามว่าสสเวลาโดนร้องเรียนเวลามีข้อร้องเรียนมาในเพจอะไรต่างๆแล้วสสทำอะไรสสทำได้แค่ไปช่วยกระตุ้นเตือน นะทำหนังสือทวงถาม ไปติดต่อเองที่หน่วยงานว่าปัญหาตรงนี้มันติดอะไรอยู่ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขและสสทำได้แค่แต่สสไม่มีอำนาจไปสั่งเขาไปแบบนั้นแค่ขอความร่วมมือนะครับทีนี้ปัญหาระดับชาติหลายๆอย่างถ้ายกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมเช่นในอำเภอบางพลีปัญหาเรื่องเส้นเสียงสุวรรณภูมิ ปัญหาเรื่องการจราจรรถติดมาก ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับปัญหาเรื่องกลิ่นของบ่อขยะอย่างเนี้ยปัญหาอย่างเนี้ยสสต้องเข้าทำงานแล้วแต่สสทำงานคนเดียวไม่ได้ที่ผมบอกนะครับ ผมพอเป็นสสปั๊บเนี่ยครับผม มีสิทธิ์และสิทธิ์ที่จะมีก็คือเรามีตำแต่งตั้งตำแหน่งผู้ช่วยสสได้8 คน 8 คนเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสผู้ชำนาญการประจำตัวสสผู้ช่วยสสเลขาสส ทั้ง8คนนี้กินเงินของรัฐบาลนะของสภานะเงินเดือนของสภาแต่ว่ามาทำงานให้ผม ก็ที่มาทำงานเนี้ยแต่ละคนแต่ละคนนะผมก็แบ่งหน้าที่ไปทำงานในพื้นที่นะเพราะผมคนเดียวทำไม่ทัน ผมก็ทำงานในสภาด้วยไหนจะพื้นที่ด้วยไหนจะงานกิจการส่วนตัวของผมเลยเพราะเราก็ต้องมีธุรกิจนะเฉพาะเงินเดือนสส120,000 บาท เงินเดือนสส120,000 บาทจะหักค่า ภาษีไป10,000หักเข้าพัก 3,000 บาท และหักเงินสะสมอีก 5,000 ก็เหลือรับจริงก็ประมาณ 90,000 กว่าบาท แต่ว่าสิทธิ์ที่ได้ก็คือ1เราสามารถตั้งผู้ช่วยสสผู้ช่วยทำงานได้8ท่าน2ก็เวลาเดินทางโดยเครื่องบินภายในประเทศนะ ฟรีไม่ได้ฟรีหมายถึงว่าเราไม่ต้องออกเงินเขาจะไปเก็บเงินที่สภาเอง เพราะว่าถือว่าเป็นการไปทำหน้าที่เนาะเราได้สิทธิ์ตรงนั้นกับสิทธิ์รักษาพยาบาลครับนั่นคืออำนาจหน้าที่ของสสแล้วก็งานที่สสทำอย่างที่เมื่อกี้เลขาผมฉายภาพให้ท่านดูนะครับนั่นเป็นภาพกว้างแล้วก็สสก็ดูแลภาพกว้างดูแลประชาชนดูแลปัญหาที่มีผลกระทบกับคนหมู่มาก แล้วก็ทำงานในสภา แล้วก็ส่วนงานปัญหาในท้องถิ่นก็ผมก็จะ ไปติดต่อประสานกระตุ้นให้ท้องถิ่นเขาทำเนาะก็เราเข้าใจกันแต่ว่ามีปัญหาอะไรก็ ถ้าไปร้องเรียนท้องถิ่นแล้วยังไม่คืบหน้าต่างๆก็ผ่านมาทางเพจสสได้ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านครับขอบคุณครับ